Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับวันนี้ออมเล็ตก็พาทุกคนมาเที่ยวที่บ้านผีสิงธี่หยดนะครับจัดที่ซีคอนบางแคนะครับผม ตอนนี้คนก็มารอคิวค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อเข้าบ้านผีสิงนะก็ รอบหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่นะบ้านค่อนข้างใหญ่นะเดี๋ยวเพิ่มจะพาสำรวจนะครับ เงื่อนไขก็คือซื้อของภายในงานนะครับห้าสิบบาทจะได้หนึ่งสแตมป์นะครับสะสมครบสาม สามดวงก็จะเข้าฟรีเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าเข้านะครับ เห็นเขาว่าน่ากลัวและหลอนมากนะครับตอนนี้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็อยู่ข้างในนะครับกำลังรอรอแถวอยู่เพื่อต้องเอาบัตรเข้าไปให้เขานะ คนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รอคิวนานนะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้ากันไปเองนะครับนั่นนะอยู่ตรงนู้นเลย โบตันออมเล็ตนะครับนะอยู่ตรงนั้นนะ นั่งสุมหัวกันอยู่ตรงนั้นนะนะออมเล็ตยิ้มยิ้มอยู่นะ บรรยากาศบ้านผีสิงก็จะทำเหมือนกับในในหนังเลยนะเนี่ย มีประตู <laughs> มีประตูเหล็กปลอมด้วยนะครับนี่เหล็กทำเหมือนจริงมากเลยนะเดี๋ยวเพิ่มจะพาสำรวจรอบๆงานแล้วกันนะครับ นี่ครับพ่อต้นก็กำลังเอาบัตรเข้าไปให้นะ ออมเล็ตยังไม่เห็นพ่อเอ็มนะครับนี่ นี่นี่ได้บัตรแล้วได้บัตรแล้ว นี่ได้บัตรมาแล้วนะครับนี่ โอ้ออมเล็ตก็เป็นพี่คนโตนะดูน้องๆอีกสี่คนนะครับนี่มีโบตันเฌอเบ็ทด้วย ผมน่าจะรออีกนานนะครับเดี๋ยวเขาเข้าไปแล้วเพิ่มค่อยถามเดี๋ยวว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวเพิ่มพาดูบรรยากาศรอบๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ก็คือต้นไม้ในภาคแรกครับที่มันมีจะมีพวกของเหม็นเน่าๆอยู่ที่ เจ้าผีชุดดำเอาไปยัดไว้ตรงนี้นะครับนี่นะ เหมือนในหนังเลยแล้วก็มีศาลด้วยเออคอยดูศาลดิ ศาลไม้เก่าๆนะครับนี่ โอ้ต้นไม้ก็ทำเป็นต้นไทรเหมือนจริงมากครับ ใครดูธี่หยดภาคแรกก็จะเห็นว่าในบริเวณนี้ก็จะ มีพวก ซากสัตว์ไส้เน่าอะไรอยู่เนี่ยที่ผีชุดดำ เอามาแอบไว้กินนะครับนี่แล้วก็สุดท้ายก็โดนยักษ์ พี่ยักษ์พระเอกของเราเผาไปนะครับนี่แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบข้าวโพดที่เหมือนในหนังเลยครับเพราะว่าบ้านของ ครอบครัวธี่หยดเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรครับปลูกข้าวโพดเนี่ย ในงานก็จะมีของขายมากมายนะครับนี่ นี่เกี่ยวกับพวกตั๋วในการแลกปั๊มก็มาเอาได้ที่นี่นะครับตั๋วในการ ปั๊มสแตมเพื่อเข้าบ้านผีสิงนะครับแล้วก็มีป๊อปคอร์นของเมเจอร์ขายด้วยนะครับนี่ตรงนี้ก็สามารถ ซื้อแล้วไปแลกบัตรเข้าได้นะครับนี่ เดี๋ยวเพิ่มพาสำรวจ บ้านผีใกล้ๆดีกว่านะนี่ เฮ้ย เฮ้ยผีชุดดำ เห็นเต็มๆเลย
ธี่หยดสามมาแล้วนะ
นี่ครับเห็นเต็มๆเลยนะ
สามารถนำ ท่านนะครับ จะเป็นสาขาไหนนะครับตรงไหนก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันหมดเลย
ตรงนี้ก็จะมีเป็นป้ายบอร์ดของตัวละครนะอันนี้คือน้องของ ยักษ์นะครับ นี่อันนี้คือ น้องสาวของยักษ์ครับ ชื่อยี่ชื่อหยดชื่อแย้มชื่ออะไรไม่รู้นะนี่คนนี้ชื่อยี่นะครับภาคนี้รู้สึกจะเป็นผีด้วยนะ ไอ อันนี้จ่าประพันธ์ นี่จ่าประพันธ์นะครับ จ่าประพันธ์นี่โดนยิงที่หัวนะครับแต่ก็ยังรอดมาได้ในภาคแรกนะถือว่า เก่งเหมือนกันครับจ่าประพันธ์เขาก็จะมีตัวอย่างหนังของธี่หยดให้เราได้ดูนะครับภายในงานนะนี่แล้วก็มีหน้าต่างของเนี่ย ข้างในก็จะเป็นบ้านผีสิงนะซึ่งพ่อเอ็มก็ไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่าคิวยาวมากไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ก็จะพาไปนะครับเพราะว่ามันเป็นวัน เสาร์ด้วยคนเยอะครับตรงนี้ก็จะมีบูธให้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบ้านผีสิงมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่สำคัญนะเข้าฟรีด้วยนะครับดีนะครับถือว่าจัดมาดีมากนะ นี่เพิ่มเดินอ้อมเนี่ยอันนี้ก็คือของขายในงานนะครับที่เราสามารถซื้อแล้วก็ให้เขาสแตมป์ให้ได้นะ เนี่ยของกินเยอะแยะเลยนะครับ นี่ทางออกก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็ถือว่าบ้านผีสิงธี่หยดนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ <laughs> อันนี้คือจุดคืนเชือกนะกันหลงนะเพราะข้างในค่อนข้างมืดนะ เอ้ยมาอยากแอบเข้าไปเหลือเกิน เพิ่มแอบดูตรงทางออกให้นิดนึงนะ โอ้ ก็ค่อนข้างมืดและน่ากลัวมานะครับนี่อันนี้แค่ทางออกนะ ดูเขาทำธีมไว้ดิโอ้ยน่ากลัวนะครับ ดู เนี่ยเดี๋ยวคนก็จะเดินออกมา แอบเข้าไปถ่ายข้างในมาครับ นี่ นี่คือบริเวณทางออกนะแค่ sample นะเพิ่มแอบไปถ่ายมาให้ดูนะครับทุกคน เพิ่มก็เดินมาจนครบรอบเลยนะครับก็จะเห็นว่าบ้านหลังใหญ่มาก อันนี้ก็คือสมาคมแม่บ้านนะครับนี่ แม่อุ๊นะครับ เรียบร้อยไหมได้บัตรยัง อ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาสัมภาษณ์เขาตอนเขาออกมาแล้วกันนะครับนี่บรรยากาศรอบงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ใหญ่โตมโหฬารมากนะเพิ่มเดินวนเป็นรอบเลยนะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เอามาลูกลูกคุยเอง
เป็นไงบ้าง
ไม่ มันไม่ มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย คือแบบเข้าไปใช่ไหมป๊า
เข้าไปแล้ว
เข้าไปใช่ไหมแล้วแล้วพี่พี่เข้ามามันบอกว่าสวัสดีครับพี่ แล้วไม่ แล้วก็ตอนเนี้ย ผีชี้อย่างเงี้ย ลูกลูกชี้ตาม ชี้ชี้กลับ มันไม่มีอะไรเลย
กลัวไหมกลัวไหม
มันไม่มีอะไรเลยปะ ไม่มีอะไรเลย
เออ
เกือบร้องไห้ตรงนั่งรถอ่ะ
โอเคนะครับนี่ก็บรรยากาศผีธี่หยดนะออมเล็ตบอกไม่น่ากลัวมีมีสนุกไหมอะ
ฮะ
สนุกไหม
สนุกตอนที่มีแสงสว่าง
นานไหมนานไหม
ฮะ
นานไหม ไม่น่ากลัวเลยเหรอ
ไม่น่ากลัว
เฌอเบ็ทกลัวอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่กลัวอย่างงี้ไม่ต้องไปดูหนังแล้วนะ
พี่อยากรู้อ่ะอันนี้มันภาคภาคหนึ่ง
โอเค โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับ
ใครอยากดูบ้านผีสิงสามารถไปดูได้ที่ช่อง SHERBET FUNNY นะครับ